ใช่ครับเขาถ้าไม่ได้โดนไปข้างเป็นเรื่องเลยต้องเป็นหนึ่งนะ
เพชรสวัสดีครับ
ครับผม
ต้องบอกว่าเกมวันนี้นี่ ยกสี่นี่อึดอัดพอสมควรนะ
ครับอืดแล้ว <laughs> ไม่ผมไม่ฟื้นอะไรครับ
อืม
ผมลดเยอะเจ็ดโลครับ
เจ็ดโล นี่คือจุดจุดที่เกิดขึ้นในช่วงปลายยกสี่เลยใช่ไหม
ครับมันมันนี่ก็มันก็ช็อตไปเองครับมันก็
อ๋อ
มันมาไปแล้วครับ
สามยกนี่โดนสบายเลยราคาได้เปรียบหลายช่วงตัว แต่ว่ายกสี่นี่ รู้ไหมว่าราคาปั่นป่วนนะจังหวะที่เราโดนจับใน
ก็ ใช่ครับโดนโดนผมจะผมรัดเอวอะไรครับ
อืม ตอนที่เรารัดเอวเราเราหมดได้ยังไง
มันมันเริ่มหมดครับ เริ่มแบบว่าอ่อนแรงเลยครับ
วันนี้คือที่ชนะได้เลยเพราะความเก๋าพูดได้ไหม
ครับใช่ครับกลัวไปว่าผมลดน้ำหนักเยอะแล้วก็มันมันไม่ฟื้นอะไร
แล้วชกกลางวันด้วย ก็
ไฟต์นี้น้ำหนักปล่อยเยอะ
อืมคุมทั้งหมดกิโลนะเมื่อกี้เห็นว่า
เจ็ดโลครับ
เจ็ดโล มีผลเลยที่ทำให้อึด
มีผลครับ
ที่ทำให้แผ่วไปในช่วงปลายยกสี่
ใช่ครับ
แล้วยกห้านะครับ ยกห้ามาได้เตะ ลูกนั้นปลายคางเขาดึงจังหวะดึงไม่พ้น
ฟุกมา
พุ่งเลย เขาบอกว่าเขาโดนลูกนั้นนี่เขาก็มึนช็อตไปเลยทำให้เขาเดินช้าลงเลย ก็เข้าทางเราพอดีเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าจังหวะยกห้านั้นเขามาโดนแข้งนั้นที่ปลายคางอะยกห้า
ใช่ ก็มีเสียวอยู่ครับ
ก็ยกห้าก็ต้องเหนื่อยยกหนึ่งนะ
ครับผมมันได้ยกปลายยกห้าด้วยทีครับ
อืมวันนี้หมัดซ้ายหมัดขวาต่อยต่อยไม่ค่อยไม่ไม่
ไม่ค่อยออกครับวันนี้ผม
เป็นเพราะอะไรครับ
ไม่ผมเก่งๆด้วยวันนี้ครับ
เก่งๆด้วย มันเกี่ยวกับหยุดไปนานไหมหรือว่าก็ไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานเท่าไหร่ครับแต่มันมันเพราะน้ำหนักมากกว่าพี่ ผมว่าไอ้จุดเปจุดเปเลยครับ
อืม ตัวแปรเลยใช่ไหมน้ำหนักคือสิ่งสำคัญเลยใช่ไหมก็
ปล่อยจะเป้านะ
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยาก
ครับ
ฝากถึงใคร
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เชียร์และให้เป็นกำลังใจผมครับก็น่าจะไอดีกว่านี้ครับ วันนี้ก็อืดๆนะครับ
น้ำหนักน้ำหนักที่เก่งที่สุดเลยร้อยวันนี้ร้อยยี่หกมันมันมันใหญ่ไปไหมไอ้ยมัน
มัน
บีบเกินไปหรือเปล่าน้อง
บีบเกินไปครับ แต่น่าจะขับไปน่าจะคุมน้ำหนักครับว่าถ้าต่อยน้ำหนักเดิมเนี่ยครับแต่ผม
น้ำหนักร้อยยี่แปดร้อยสามสิบ
ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเจ็ดก็ได้ครับ แต่ผมน่าจะคุมมากกว่านี้เพราะนี้วันนี้ผมแบบว่าเหมือนเผลอตัวไปครับ
อ๋อคือว่าเราปล่อยปละละเลยมากไปหน่อย
ครับผม
ทำให้คุมนี่ลดหลายโล
ครับประมาทด้วยครับตอนนี้
เนาะมาด้วย
ครับ
ก็ทำสำเร็จแล้ว
ครับผม
วันนี้มีอาชีพเท่าไหร่อะ
น่าจะพี่อุ่นได้นิดหนึ่ง
แล้วจากนี่ครับ นาวุฒิอุดรครับ ให้น้องกินขนมเท่าไหร่ครับนาวุฒิ
อาชีพก่อนต่อยเนี่ยมือนึงนะครับ
หมื่นหนึ่งอ๋อนี่นาวุฒิอุดร
ขึ้นมาก็สองหนึ่งสามหนึ่งแล้ว
อืมน้องนาวุฒิอุดรก็อาชีพหนึ่งหมื่นบาทให้กับทางด้านกิจเพชรรัตนภาณุไปกินขนมครับผมหนึ่งหมื่นบาท ครับเอาน้องสั้นๆเลยครับ ก่อนที่จะจากกันไปครับ ฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เรานี่หน่อย
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เชียร์และส่งแรงเชียร์ให้ผมครับไปหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ จะไม่มีเสียครับ
ไปหน้าก็จะทำให้ดีวันนี้ไม่ให้มีเสียว
ครับ ครับผม
วันนี้ก็ทำสำเร็จด้วย
ตอนนี้ผมพอทำทำได้แล้วผมไม่ไม่ทำครับไม่มีลูก ผมก็เลยแบบว่าปล่อยให้เขาได้ใจครับ
อืม
ไม่ไม่
ประมาทด้วยอะไรด้วยหลาย ๆอย่าง
ใช่ครับประมาณ
ไฟหน้าก็จะทำให้ดีกว่าเดิม
ครับผม
วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วยินดีด้วยครับผมกิจเพชรครับผมครับ
มันเป็นหยังยกขาบ่ขึ้นเอ้ยน้ำหนักมันก็บ่ได้คุ้มหลาย
น้องมันเป็นไงครับเกมการชก
ก็เต็มที่แล้วครับ
รู้ไหมว่ายกสี่นี่กำลังจะมาเลยนะ
ดู
เป็นเพราะอะไรยกห้าออกมานี่ เดินช้าไปหรือเปล่าหรือว่าไง
ใช่ครับเดินช้าเลย
เป็นเพราะอะไร
โดนปลายคางยกห้าด้วยครับมึน
อ๋อ นี่คือต้นต้นเหตุที่ทำให้เราเดินช้าเลยใช่ไหมจังหวะดึงไม่พ้นจังหวะนั้นด้วย
ครับ
เพราะสามยกเราก็เราก็ทนหมัดเขาได้แล้วนะ
ครับ
ยกสี่มาไล่จับในปั้มตีบรรยากาศในบนบนล็อกนี่รู้ไหมว่าเจียวเลยนะ
ครับ
เสียดายไหม
จะได้ครับ ก็ทำเต็มที่แล้วครับ
มีมีอาชีพเท่าไหร่ลองเมื่อกี้นี่
เห็นเขาเซียนบอกสามแสนครับ
สามแสนเกือบได้อะยกสี่ถ้าแข็งใจนิดนึงอะน่าจะแซงเลย
ครับ
เป็นเพราะอะไรมันเร่งไม่ขึ้นหรือว่ายังไง
ยกมันไม่ขึ้นครับ
มันมันคุ้มหนักเยอะหรือว่า
ไม่ครับ
ได้เปรียบสองปอนด์ด้วย
ครับ
แล้วกูเราเดินช้าไปไหมที่ทำให้เราแพ้วันนี้
ก็มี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 เหตุครับ
เกี่ยวไหม มีส่วน
มีส่วนครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับมาก็มาดีเหมือนกันครับ
อืม แต่ว่าเราสามยกที่นี่เราทนหมัดได้แล้ว แต่ว่ายกสี่มาไล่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 กำลังจะแซงแต่ว่ายกห้าออกมาเดินช้าไป
ครับ
อยากฝากถึงอะไรแฟนๆที่เชียร์เราไหม
แล้วก็ขอโทษแฟนมวยทั่วประเทศครับ วันนี้ทำเต็มที่แล้วครับ ไฟต์หน้าเอาใหม่ครับ
มีตรงไหนครับน้องที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขครับ
มีอีกเยอะครับเลือก
ตรงไหนครับหลัก ๆ เลย
ก็ฝีมือครับกำลังอีกนิดนึงครับ
อืมวันนี้ทำไม่สำเร็จก็ขอโทษใครเป็นพิเศษไหมน้อง
ก็ขอโทษท่านสจวิชิตครับแล้วก็น้าอันสุขุมวิทครับเป็นแล้วก็ทีมงานอันสุขุมวิททุกคนครับ ที่ทำให้ผิดหวังครับ
วันนี้ถ้า วันนี้ทำเต็มที่แล้ว
ครับ
ครับผมเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้อง
ครับผมครับ